สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่กดเข้ามาชมคลิปนะคะ อันนี้ จะชวนเพื่อนๆ มากิน มะม่วงใส่น้ำปลาใส่พริกป่นใส่ชูรสใส่น้ำตาลนิดนึงมะม่วงเปรี้ยว อยากกินมากน้ำลายสอ เหมือนคน อะไรนะ โอ้สุดยอดอ่ะน้องมาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกล้องสวัสดีครับกล้องลูกค้า มาบอกพี่ว่าร้านแม่เจี๊ยมีลูกค้าเข้าไหม
ครับ
เห็นไหมเนี่ย ลูกค้าน้องอ่ะ น้องเข้าทุกวันแล้วก็มีลูกค้าผู้ใหญ่ด้วยเข้าทุกวัน นี่ค่ะ ดูสิคะ สุดยอด เดี๋ยวจะชิม
เหรออย่างนี้ยังไม่ดิ
ใช่ไหมคะเนี่ย เหนียวใช่ไหม
ใช่ เนี่ย
อ๋อใช่
เห็นไหม
พี่โจเอาไปไว้หลังบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะแกง
work ไหม
เดี๋ยวพี่ค่อยมาเอา พี่จะทำไหมคะ
ไม่ตกใจ โอ้ย สองอย่างสองอย่างเลยเหรอ เอาทีละแบบสิ เอาตัวไปก่อน เอาเรียกของสั่งได้หรอ นะ แล้วผมจับก็อะไรช่วยกัน
แมงวัน
สดจริงกันไอ้ลงไอ้จับมาเลยเหรอ ลงจับมาเองเหรอ นะ ตรงนี้มา แต่ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้ แต่งตัวคลาสสิกมาก แต่งตัวเซ็กซี่มากเลย เห็นแล้วก็หวาไม่ใช่หรอ
อู้ ยจอน
เห็นแล้วไม่กล้าจีบเลยเห็นแล้วปุ๊บเห็นแล้วตกใจ เฮ้ยแต่เก่งนะขี่รถพ่วงขาย เนี่ย พ่วงข้างอ่ะ ขายทั้งก๋วยจั๊บขายต้มเส้นคนกันมั่วเปี้ยหมด
เปรี้ยวมาก เจ๊งเลยอ่ะ
มีดอยู่นี่ 7 บาท
เอาไม่เอาเป็นกั๊กเหรอคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอากั๊กผมเอา 80ก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยว ก็เอาใบนี้มาให้ดูก่อนมันใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะเอามาอีกก็ได้นะคะ
ได้ อุ้ย ก็เดี๋ยวนี้เกี่ยวยากนะครับนี่ก็ เขานี่มันตออยู่ตรงนี้
คือมีใช่ไหมจะมาตัดหอยให้หนูใช่ไหม จะมาตัดตูดหอยให้หนูใช่ไหมคะ หนูจะได้ซื้อเตรียมพริกแกงจะแกงไงคะหรือได้ไปหาชะอม
ชะอมอยู่นั่นมีอยู่
ชะอมที่ไหน ให้ตลาดเหรอ
ร้านที่แม่ขายนั่นน่ะ ขาย โอ้โหเจ๊พี่ กินได้ยังไง
เปรี้ยวมากเนาะ
ชะอมตรงที่ว่าขายเอง
ที่แกขายไก่บ้าน จะไปหา เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่ามัน
กินน้ำปลากินได้อยู่ใช่ไหม
กินไม่ได้ แต่อยากกิน
เดี๋ยวพี่บีก็ได้
เอ้ยเผ็ดอ่ะ
<laughs> พูดไป
เอาไปเลย ไปแล้วค่ะเผ็ดขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โอ้เปรี้ยวเผ็ด